แซ่บมากๆ อร่อยมากๆค่ะ
ทำอะไร
ต้มยำหัวปลาแซลมอนค่ะ ค่ะ ต้มยำหัวปลาแซลมอนแซ่บๆค่ะพี่น้องจ๋าหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ วันนี้ค่ะสามียายไหมก็จัดเต็มอีกเช่นเคยค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะทั้งเนื้อทั้งหัวค่ะผสมกัน ซื้อมาจากไหนอะ
โลตัส
ค่ะ ซื้อมาจากโลตัสค่ะ หัวปลาแซลมอนค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ค่ะ ต้มยำนี่แซ่บมากๆค่ะยายไหมชอบหัวมากๆเลยค่ะ พี่น้องค่ะกับพุงเขากับหัวเขานี่เด็ดสุดๆค่ะ นี่
หัวปลาแซลมอนหัวใหญ่ๆค่ะ
สดน้ำนี่แซ่บมากๆเลยค่ะ พี่น้องจ๋า
นี่ค่ะ
หัวปลาแซลมอนนะคะแซ่บมาก
ต้มหม้อใหญ่ๆค่ะทาน นี่ตรงนี้ยิ่งอร่อย
ๆนี่ค่ะ มองนี่ค่ะ เวลาต้มเสร็จแซ่บแซ่บยายไหมมากมากค่ะมองนี่แซ่บหลายค่ะพี่น้อง
สามียายไหมทำอยู่ยายไหมเมนูนี้ต้องเป็นสามีทำค่ะ
สามียายไหมทำบอกเลยว่าแซ่บมากค่ะ
แซ่บ ล้างน้ำแช่น้ำไว้เหรอ ก่อนทำแช่น้ำ
แช่แล้ว
นี่ค่ะ ตรงนี้ก็โอ้โหแซ่บพี่น้องเนี่ยเขาเรียกอะไรมันนะ
พุง
พุง
ตรงนี้เนี่ยค่ะแซ่บมากๆค่ะ ต้มยำนี่สุดบรรยายเลยค่ะ ความอร่อยค่ะ พี่น้องจ๋าแซ่บๆค่ะ ต้มยำหัวปลาแซลมอนค่ะ พี่น้องจ๋า
นี่ค่ะ ต้มยำหม้อใหญ่ๆค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะนี่พวกเครื่องต้มยำค่ะนี่ แช่น้ำไว้นานค่ะพวกนี้จะได้ไม่คาวค่ะ
อันนี้ก็เครื่องสมุนไพรที่เราจะเอาลงไปในหม้อต้มยำค่ะนี่ค่ะ เตรียมไว้มีข่าด้วยค่ะ
มีหอมมี
ค่ะพริก มีใบตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศค่ะ นี่ใส่ลงไปค่ะ
หัวปลา
หัวปลาแซลมอน นี่ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เครื่องสมุนไพร
ตามด้วยเกลือค่ะ
ค่ะ ค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วก็ค่อยใส่เนื้อปลาไปใช่ไหม
เราก็จะรอให้หม้อเดือดมากๆก่อนค่ะ แล้วก็จะเตรียมเนื้อปลาลงค่ะ นี่มาแล้วค่ะ
หม้อเดือดแล้วค่ะ เราเตรียมลงแล้วค่ะ เทไปเลย
ใส่ลงไปแล้วค่ะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ หม้อใหญ่ ๆ เลยค่ะ
ห้ามคนนะคะ เดี๋ยวมันคาว เราก็จะปล่อยให้หม้อเดือดค่ะ ปล่อยให้หม้อเดือดก่อน เอามือออกค่ะใบ ผัก
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งใส่ขาดไม่ได้คือนี้ค่ะ ใส่ผักชีฝรั่งค่ะพี่น้องจ๋า คือผักหอมเปรย์ค่ะ นะคะพริก
ค่ะ ก็ใส่พริกที่เราตำบุบไว้ค่ะ ลงไปค่ะ นี่ค่ะ เด็ดมากๆแซ่บมากๆคือตรงนี้แหละค่ะแล้วจะมีน้ำมะนาวด้วยค่ะ พี่น้องจ๋าบีบข้างนอกน้ำมะนาวค่ะหรือจะใส่ในนี่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะบีบข้างนอกค่ะ นี่เดือดปุดๆเลยค่ะพี่น้องจ๋าน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ในครัวเนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเตรียมใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ จะหอมมากๆค่ะ ใบกะเพรานี่ค่ะ ใส่กะเพราลงไปแล้วค่ะ หอมมากๆ แล้วเตรียมปิดไฟแล้วค่ะ เพราะว่าทุกอย่างสุกหมดแล้วค่ะ ตอนเราจะกินแล้วก็มาอุ่นอีกทีหนึ่งค่ะ พี่น้องคะเติมพริกไปอีกนิดนึงเพื่อความแซ่บบอกเลยว่าแซ่บมากๆ ความอร่อยนี่อยู่ที่ตรงนี้จริง ๆ ค่ะ ความฝีมือของเราจริงๆค่ะ นี่คือหม้อใหญ่ ๆ ต้มยำหัวปลาแซลมอนค่ะ ความแซ่บความอร่อยความนัวทุกอย่างนะคะนี่ค่ะ ก็ใส่เครื่องปรุงก็จะมีคนอร์ใส่ลงไปผงชูรสนิดนึงค่ะ น้ำปลาค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะดูเนื้อปลาค่ะ ตักให้ดูค่ะ เป็นไงคะเห็นแล้วน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆดูค่ะบอกเลยว่าฝิ่นมากค่ะ หอมมากๆแซ่บมากๆเลยค่ะนี่เด็ดๆอยู่ตรงนี้แหละค่ะกรุบๆอยู่ตรงนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ หัวเขานี่จะมันกรุบๆเลยค่ะพี่น้องแซ่บมากๆแซ่บสุดๆก็ตรงนี้แหละค่ะ
ของโปรดหลายๆคนใช่ไหมคะนี่ใครๆก็ชอบตรงนี้แหละค่ะ หัวปลานี่แหละค่ะ
ยายไหมบอกเลยว่าของโปรดสามียายไหมค่ะเขาชอบมากๆกินบ่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวก็จะขอชิมสักน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะรสชาติมันเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าแซ่บมากๆค่ะพี่น้องค่ะเข้มข้นอร่อยมากๆเลยค่ะ หอมใบกะเพราหิวเข่าไรค่ะพี่น้องค่ะไปกินนำกันค่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะ อยากน้ำยายไหมแล้วใช่ไหมคะพี่น้อง
แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปใส่น้ำปรุงน้ำปลา น้ำมะนาวทีหลังค่ะ ไปค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆค่ะ
นี่ค่ะเราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงในถ้วยแล้วค่ะ ใส่ใบผักลงไปแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไป น้ำปลาลงค่ะ แซ่บสุดๆ ตรงนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า จะเอาเปรี้ยวขนาดไหน จะเอารสเข้มข้นขนาดไหน ตรงนี้แหละค่ะ ความแซ่บค่ะ ตักเนื้อปลาใส่ถ้วยก่อนค่ะ นี่ค่ะ ดูหัวมันค่ะนี่ ตักหัวให้ดูหน่อยนี่ เห็นไหมคะ แซ่บตรงนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า หัวมันๆ โอ้โห เคี้ยวหนึบหนึบหนึบ แล้วก็กรุบกรุบ อื้อหือ แล้วก็ซดน้ำเข้าไปฟินเลยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำมะนาวก็จะกลมกล่อม เผ็ดเปรี้ยวๆ อื้อหือ แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า บอกเลย ไม่ผิดหวังค่ะ ดูค่ะ ยายไหมพูดไปยังกลืนน้ำลายไปด้วยเลยค่ะพี่น้องจ๋า ความอร่อย รับประกันคุณภาพอีกแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
ดู ยายไหมตักให้น้ำให้ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ บอกเลยว่าแซ่บมากๆ ค่ะ รสชาตินี่สุดๆ เลยค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ ต้มยำหัวปลาแซลมอนค่ะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ยายไหมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กับยายไหมนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ต้มยำปลาแซลมอนหม้อใหญ่ๆ ชิ้นโตๆ ค่ะ หัวปลาหนึบๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ ความแซ่บจัดไปค่ะ ต้มยำนี้ไม่ผิดหวังค่ะพี่น้องค่ะ ลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไปซื้อที่ไหนหาไม่ได้ก็ไปที่พวกโลตัส หรือว่าไปบิ๊กซีอะไรพวกนี้มีค่ะ แต่ส่วนใหญ่เป็นโลตัสน่ะเยอะค่ะ วันนี้ยายไหมก็มานำเสนอต้มยำหัวปลาแซลมอนแซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้อยากนำกัน ขอบคุณทุกๆ แรงใจค่ะ แล้วก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ร่ำรวยทุกๆ คนค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็มื้อนี้ยายไหมก็สิขอตัวไปกินต้มยำหัวปลาแซลมอนแซ่บๆ ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ซดน้ำส่วงวาส่วงวาก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ขอตัวไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปว่ายายไหมสิมีหยังมานำเสนออีก สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ